ข่าวต่อไปจะเป็นข่าวของคุณศรราม น้ำเพชร
โอ้คนนี้
คือศรราม น้ำเพชรเนี่ยอย่างที่บอกว่าตอนนี้เธอยุคประเทศบ้านเราเนี่ย เรียกว่าแบบหมอลำลิเก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยอ่ะมาแรงมากมาแรงมาก
มาแรงมากเอาจริง จะบอกว่างานเขาอะแน่นกันอยู่แล้วนะแต่เราอาจจะยังไม่ได้เข้าไปเห็นอะไรขนาดนั้นไม่ได้มีโซเชียลมีเดียแต่ตอนนี้เห็นได้เลยว่าคิวงานเขาคือแบบพรุส
เออ จริง ค่ะ เออแล้วล่าสุดเนี่ยนะเราก็เลยไปอัปเดตแล้วกันว่าแบบคิวงานตอนนี้เป็นยังไงเพราะว่าด้วยเขาเรียกว่าอะไรคณะเขาอะมีแบบคนที่มีชื่อเสียงเยอะมากไม่ว่าจะเป็นคุณนุ่น
อืม อืม
ดำดงใช่ไหมแล้วก็มีเนี่ยนุ่น
นี่ ค่ะ
ดำดงก็แบบไปไลฟ์ไปอะไรขายของตอนนี้แล้วอะไรเงี้ยนอกจากการเล่นลิเกนะคะเขาบอกว่าตอนนี้คิวยาวอะข้ามปีไปแล้วน้องเอ็ม
อื
แล้วที่สำคัญคือสิ้นปีเนี้ยไม่มีคิวแล้วนะตลอดระยะเวลาสิ้นปีเนี้ยแต่มันไม่
ม จองต้องจองก็คือปีหน้าเลย
ใช่ แต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาเล่นทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะเขาก็จะเล่นเฉพาะวันที่แบบว่าวันที่เขามีคิวเล่น
อืมอืม
อย่างเช่นแบบเสาร์อาทิตย์วันศุกร์วันอะไร
แน่นตามตารางเขา
ใช่ ซึ่งทั้งหมดตารางอ่ะมันเต็มไปหมดแล้ว ฉะนั้นก็คือตอนนี้ก็คือแบบขอบคุณทุกๆคนมากๆที่สนับสนุนกันนะฮะ
โห
โดยมีอีกหนึ่งข่าวที่น่าตกใจ
อืมอืม
คือตอนนั้นเอ็มจำเรื่องคุณนุ่น ดำดงได้ปะที่เหมือนบอกว่ามีดราม่าออกมาแล้วเขาก็เหมือนแบบมีคนไปถามเขาว่าเขามีแฟนยังเขาเป็นแฟนกับใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนแบบวีนวีนนิดนึงอาจจะแบบว่า
จะได้ อืมอืมอืม
พี่เป็นคนในครอบครัวหนูเหรอคะทำไมหนูต้องเล่าให้พี่ฟังอะ
อุ้ย
แค่พูดเบาๆมันยังเจ็บเลยถูกปะ
คือ
แต่ว่า
เขาขอโทษแล้วไง
แต่หลังจากนั้นเขาก็ออกมาขอโทษซึ่งเราอ่ะก็รู้สึกว่าเราเข้าใจคุณนุ่นนะการเป็นบุคคลสาธารณะมันไม่ใช่คนที่แบบจะต้องมาคอยตอบคำถามทุกคนน่ะ
อืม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  คือบางเรื่องเราก็อาจจะอยากเก็บเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ว่า
เออ เออ
พี่โซกับพี่เอ็มมีแฟนหรือยังอะ
พี่โสพี่เอ็มเป็นแฟนกันค่ะ
<laughs> จบ จบมันจบตรงนี้แหละน่ากลัว
<laughs> จิ้นได้ไหม
น่ากลัวมาก
จิ้นได้ไหมจิ้นได้ไหมทุกคนเอมฉันอยากไปรีวิว
น่ากลัว เป็นคู่จิ้นเหรอ
<laughs>
เราจะเป็นคู่จิ้นแปลกใหม่ในวงการนะ
แปลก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 เธออ่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณนุ่นเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วคือเขาก็ออกมาพูดแล้วว่าจริงๆเหตุผลที่เขาพูดไปอ่ะมันไม่ได้ว่าเขาอ่ะมาถึงแล้ววีนเลยคือเหมือน
เออ อืม เออ
account นั้นอ่ะเข้ามาถามเขาบ่อยเกินซึ่งบางทีอ่ะเวลาเราไลฟ์เราก็เป็น
เราอยากพูดเรื่องอื่นบ้าง
สมมุติเวลาเราไลฟ์เนาะเราก็จะอ่านคอมเมนต์ที่มันไม่ดีเราจะเลื่อนผ่านเราจะไม่มองเราจะรู้สึกว่าเราเห็นแหละแต่ว่าเราก็จะข้ามไปเลยเพื่อไปอ่านคอมเมนต์อื่นตอบคอมเมนต์อื่นแต่วันนั้นน่ะคนนั้นน่ะ
ข้ามข้ามข้ามเออ เออ จี้จี้
ถามอยู่นั่นถามอยู่นั่นจนเป็นข้อความสแปมแกเข้าใจไหมจนแปลว่าพอมันเป็นข้อความสแปมเสร็จเขาก็เลยต้องวีดไงพอเขาวีดเสร็จอ่ะเขาก็ออกมาอธิบายเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็เลยต้องมาถามคุณศรรามว่าแบบอ่ะได้คุยกันหรือยังเกี่ยวกับประเด็นนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกตั้งแต่เกิดเรื่องอ่ะก็ไม่ได้อัปเดตกันแล้วก็ที่สำคัญคือยืนยันนะว่านุ่นน่ะยังอยู่ในคณะเขานะ
เออ เออ ค่ะ อืม คือบางคนบอกว่าเหมือนถูกซื้อตัวคณะอื่นซื้อตัวไปแล้วก็คือมายืนยันคุณแบงก์ก็ยืนยันนะคะว่า
ยังอยู่
ยังอยู่จ้า
เนาะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องด้วยน้องเอ็มที่ แม่น้ำหนึ่งแม่น้ำหนึ่งที่แต่ก่อนเขาให้หวยเนาะ
เปเปเป
เขาก็แบบว่าเปย์รถให้เลยคันหนึ่งเขาบอกว่าโอ้โหถือว่าเป็นแบบเป็นเรื่องโชคดีรายบุคคล
อืมรถหรู
<laughs> ของคุณนุ่นไปอ่ะไปฟังเสียงคุณแบงค์ศรรามกันฮะ
ก็มีคำถามเยอะมากเลยว่าพี่หนูแบบคณะเปิดรับ
ใช่
สมัครไหมอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่อยากจะมาร่วมงานกับพวกเราทีมงานศรราม น้ำเพชรนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะก็คือดูจากตารางงานแล้วตอนนี้ไม่มีเวลาเลยที่จะเปิดรับเลยเพราะว่าด้วยจำนวนนักแสดงตอนนี้ก็มีอยู่เยอะแล้วครับใช่เอาไปเป็นเผื่อโอกาสข้างหน้านะครับถ้าเกิดเปิดรับสมัครเนี่ยครับก็จะรีบประกาศให้ทุกคนได้ทราบทันทีเลย1วันพันเหตุการณ์มีอยู่จริงครับ
ใช่ค่ะ จริงๆตั้งแต่แบบพอคุณพ่อไม่อยู่เราได้เข้ามาดูแลเองคือจะรู้เลยว่าปัญหาแต่ละฝ่ายแต่ละหน่วยคือมันมีเยอะมากเลยค่ะ
ถ้าสำหรับแบงค์นะครับในเรื่องของดราม่ามันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดดราม่าเมื่อไหร่และมันจะมาเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้จริงๆอะไรเงี้ยแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องมีสติเราต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่อันนี้ไม่มีนะครับแล้วก็ไม่ทราบด้วย ไม่รู้
<laughs>
จะบอกว่าไม่รู้อันนี้ก็จริงนะ
ค่ะจริงๆอ่ะพวกหนูอยู่กันมาแบบพี่น้องค่ะอยู่มาตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ค่ะส่วนใหญ่เราเป็นสัญญาใจเลยคือแค่อย่างถ้าถึงเวลาแสดงลิเกคือทุกคนก็มาทำหน้าที่
ก็มีมานานแล้วนะ แล้วก็
ค่ะแล้วก็รับค่าแรงของแต่ละคนก็คือจบแค่นั้นค่ะ
ถ้าใครติดตามคณะศรราม น้ำเพชรตั้งแต่เด็กๆอะครับจะรู้เลยว่าตั้งแต่เราตั้งคณะมาครับมีศิลปินคนไหนบ้างที่ เติบโตกับคณะเราและเขาก็ขอไปเติบโตเองตามทางอะไรของเขาแล้วก็
ใช่ อ่า ก็มี
มีครับมีหลายคนเลย
อ่า
ถือว่าเคลียร์ไปนะคะเมื่อกี้เราก็ชมว่าเขาสวยเนาะ
ใช่ถือว่าเคลียร์ไป สวยมากเพราะว่าคุณพี่เฮนน้ำเพชรเนี่ยก็คือท้องอยู่ด้วย
อืม ใช่ค่ะ
ตั้งครรภ์อยู่ด้วยก็สวยมากๆเลย